สวัสดีครับผมนาย Siwakornกุลโพนเมืองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนวัตกรรมที่มีชื่อว่า STT ครับหรือว่า Siwakorn Tabel Tennis นวัตกรรมนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยในการเก็บลูกเทเบิลเทนนิสและก็ลดการสูญหายของลูกเทเบิลเทนนิสครับ ครับและวิธีการใช้นวัตกรรมนะครับ เราจะใช้ในรูปแบบทักษะของการเสิร์ฟนะครับ เมื่อเราเสิร์ฟมานะครับ จะกระทบกับโต๊ะ แล้วลูกก็จะกระเด้งนะครับ มายังผ้าสีดำผ้าสีดำเนี่ยมีหน้าที่รับน้ำหนักนะครับของลูกปิงปอง เมื่อผ้าสีดำรับน้ำหนักแล้วผ้าสีดำจะค่อยๆไหลลูกลงมาครับมายังรางที่เราได้หั่นครึ่งของท่อ PVC ไว้ขนาด 5 เซนติเมตรนะครับ เมื่อลูกมายัง ท่อ PVC ที่เราแบ่งครึ่งไว้ ลูกจะค่อยๆไหล มาด้านข้างของโต๊ะ และเราจะมีข้อต่อครับ ขนาด 5 เซนติเมตรเหมือนกัน แล้วก็ท่อ PVC ครับ ขนาด 5 เซนติเมตรเหมือนกันเลยนะครับ เป็นตัวต่อ เพื่อนำลูกกลับไปยัง หัวโต๊ะ หรือว่ากลับไปยังผู้ฝึกซ้อมครับ ครับและทักษะที่เราจะฝึกกันนะครับ ได้แก่ทักษะการเสิร์ฟครับ ครับแล้วก็สรุปนวัตกรรม STT นะครับ ประโยชน์ของนวัตกรรมคือ 1 สามารถลดการสูญหายของลูกเทนนิสได้นะครับ แล้วก็ 2 คือสามารถ ฝึกอย่างต่อเนื่องได้นะครับ ไม่ต้องไปตามเก็บทีละลูก 2 ลูกนะครับ ก็ผมนาย Siwakornกุลโพนเมืองเจ้าของผลงานนวัตกรรม STT นะครับ ก็ขอฝากนวัตกรรม STT ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับ